นมัสเตค่ะ วันนี้ครูชวนมาฝึกโยคะเน้นหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องกันนะคะ โดยมีอุปกรณ์ช่วยคือบล็อกสองก้อนค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มด้วยการนอนแล้วชันขาขึ้นมาเป็นตัว L ค่ะ กระดกปลายเท้า เอาไว้เหมือนเราเตรียมวางของนะ จากนั้นหยิบบล็อกหนึ่งก้อนค่ะ มาวางไว้ที่เท้าของเราค่ะ วางไว้ตรงนี้ เกร็งหน้าท้อง เกร็งขาไว้ ไม่ให้บล็อกหล่นนะ นับสิบลมหายใจค่ะ อยู่ตรงค้างท่าอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามีการขยับเขยื้อน แปลว่าหน้าท้องเรายังแข็งแรงไม่พอนะ นับค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนค่ะ เอาบล็อกมาหนีบไว้ระหว่างเท้าทั้งสองข้างค่ะ เราจะค่อยๆลดบล็อกลงมาครั้งละสิบองศานะคะ จนบล็อกแตะพื้นนะ เริ่มค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกลดเท้าลงมาที่สิบองศา ค้างท่าไว้ เท้าหนีบบล็อก บล็อกไม่หล่นค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆลดบล็อกลงมาอีกสิบองศาค่ะ ค้างท่าไว้ตรงนี้ที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ลดลงมาอีกสิบองศาค่ะ ฮึบไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า ขาหนีบบล็อกไว้นะคะ สาม สอง และหนึ่ง ลงมาอีกสิบองศาค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ลงมา ลงมา ขาเหยียดตรงไว้ค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ยังคงหนีบบล็อกไว้ค่ะ ขออีกสิบองศาค่ะ เก่งหน้าท้องไว้นะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆทิ้งขาลงค่ะ ทิ้งลงช้าๆนะคะ ผ่อนคลายค่ะ สบายๆ นมัสเตค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ